สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tom and Jerry Chase นะครับ ก็เปิดคลิปแบบเชดยาวๆเลยนะครับ ไปนู่นเลยครับ เมืองนอกเลยฮะ ทุย <laughs> ไม่ใช่เลยฮะ ทางเกมได้ทำการแจกนะฮะ ก็คือกิจกรรมมาไหนวะแป๊บนะ อ่ารู้สึกจะเป็น อ้าว ไปแล้วเหรอ น่าจะไปแล้วนะฮะ มันเป็นกิจกรรมอ่าไอ้กล่องอะไรสักอย่างเป็นฮาโลวีนนะฮะ เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม ผมสุ่มได้เนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ผมสุ่มได้ทัฟฟี่ปีศาจ โอ้โห ถาวรด้วยนะฮะ ทั้งที่ไม่ได้เติมเลยสักกระบาทนะฮะ ก็เป็นบูธบูธเงินของบูธสายฟรีอยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยนะฮะ ไม่ได้เติมเลยนะครับ ก็แบบได้มาฟรีๆแบบ อืม ดีใจเลยนะเนี่ยแบบนี้ ผมนะฮะได้ รอเวลานี้มานานเลยนะฮะ เวลาที่โหมดจัดอันดับมันเปิดครับผม ได้เวลามาจัดโหมดอันดับกันสักหน่อยแล้ว อ้ายกด เราจะโชว์เซียนเหมือนเรียนมา บอกเลยจะไม่พลาดนะฮะ เฮ้ย แมวเป็นแมวไลนิ่งด้วยท่านผู้ชม โอ้โห น่าจะโหดน่าดูเลยนะครับ ต้องไปลุยกันซะแล้วจัดจ้านจัดแจดก็คือเจอรี่นักสืบของเรานั่นเอง จะลืมประกาศหนูที่โดดเด่นที่สุดไม่ได้นะครับ ไปลุยกันเลย ไปเลยเจ้าหนู ชึบอยู่นี่นี่เอง อ้าวเหยียบกับดักตัวเอง นายนี่มันดีจริงๆเลยนะ <laughs> ไปแล้วละจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ปิดประตูใส่ก่อน เฮ้ยข้างบนมีชีสข้างบนมีชีสว่ะ ไปละ เปิดประตูด็อกเตอร์สเตรนเข้าไปเลย เทจัดจัดด็อกเตอร์สเตรน ประตูเป็นประตูเหล็กด้วย <laughs> อย่างชอบเลย up สองหนึ่งไปเลยลุย เฮ้ย ไม่ได้ ตรงนี้เหมือนมันจะมีนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ มันน่าจะเหยียบกับดักตัวเองแล้วมันมันมันไม่รู้ว่ามันตั้งใหม่หรือเปล่านะครับ แกงแมวไปซะชึบตัวเราบางมากนะฮะ โดนตีทีเดียวนี่สาหัสเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ ผมอยากจะเล่นของมีคมครับ <laughs> ไปแล้วครับ แก้วนะ เดี๋ยวแก้วบาดขานะ เจ้าแมวบ้า เจ้าแมวบ้า นี่แน่เข้ามาซิอย่ายุ่งกับเพื่อนฉันนะ อุ๊ย ร้อนเลย บอกเลยว่าร้อนหล่น ร้อนหล่นจัดจัด ช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่ง จะได้เสร็จไวๆนะครับ ไป up skill หนึ่งนำก่อนจะดีกว่านะ ผมคิดว่านะ ชึบ อะไรวะเนี่ยเอ้ย เกือบ เกือบ เราเกือบโดน เราเกือบโดน ชึบ นี่แหละ ชึบ ชึบ เอ้า อะไรของนาย อะไรของนาย เอ้า ปิดประตูอัดหน้าไปหนึ่ง step <laughs> ไปแล้วจ้า ชึบ ปิดประตู ปิดประตูบอกแล้วปิดประตู เออนั่นแหละโดนไปเอาเราก็โดนนี่ว่าท่านผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเราจะตายไม่นะ ต้องไปตายนะครับ กินเค้กแป๊บหนึ่งเอา กินเค้กแป๊บ กินได้ปะวะ มันจะขึ้นมาทันปะเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เอาทำอะไรของนายทำอะไรของนายถามหน่อยถามจริง แม่จะแวะกินซะหน่อยไม่ได้เลย หมอนี่มันไร้กาจท่านผู้ชม มันไร้กาจจริงๆ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ชึบปิดประตูอัดหน้าไปหนึ่งสเต็ป เออนั่นแหละโดนไป เออนั่นแหละเอา โดนไปซะเอา ประตูทางออกอยู่ทางนั้นด้วยเราแทบไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยได้แต่จุกเลยตานี้ ไม่เนี่ย รู้สึกไอ้อะไรนะไลนิ่งตัวนี้มันไม่ได้สนใจพวก พวกเพื่อนผมเลยนะสนใจแต่เราอ่ะจริงๆอ่ะสนใจแต่เราจริงๆควางไปเลย เสกออกมาอีกช่อนี่แน่ บอกเลยว่าโกงจัดๆนะฮะแต่ก็ แลกมากับข้อเสียด้วยเหมือนกันนะฮะบางจัดๆอ่ะบอกเลยบางกว่าทัฟฟี่ธรรมดานะฮะ ชึบอ้าว ไปเลยเพื่อน ของไปเร็วของไปเร็วเออนั่นแหละไปกันเลย เย้ winner รู้สึกจะไม่เร้าใจซะเท่าไหร่นะไปต่อเกมแล้วกัน จับคู่เรียบร้อยนะครับ ไปเลยลูกนกแดงลูกพ่อ ตั้งชื่อนกแดงแต่เป็นรูปหนู หนูเทาซะด้วยมาแล้วตานี้นะครับทอมก็คือ ทอมก็คือทอมนั่นแหละนะฮะตานี้ก็เป็นทอม original เลยนะครับ จัดจ้านในรอบนี้ก็คือหนูนักสืบอีกแล้วท่านผู้ชม คนเดิมปะนี่ใช่ไม่น่าใช่คนเดิมนั่นแหละไปละ ไปเลยห้องอเนกประสงค์ลุยลูกพ่อลุย อ่า อี เอ็กซ์ พี ตรงนู้นหนึ่งก้อนนะครับตรงที่นกบินผ่านนะฮะเราสามารถมองเห็นได้นั่นเอง อ่า ไม่รู้ว่าแถวนี้มีอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วนะครับน่าจะอยู่ข้างบนนะฮะไม่งั้นก็น่าจะอยู่ตรงอ่าไอ ระเบียงบ้านน่ะประมาณเฮ้ย แมวมันมาแน่เลยแถวๆเนี้ย น่าจะใช่นะ สั่นหางดุกดิกดุกดิกแบบนี้ ปิดประตูไปหนึ่งสเต็ปเอาปิดประตูขังเพื่อนตัวเองอีกอะไรวะเนี่ยผม ทอมตัวนี้น่าจะโหดนะฮะน่าจะเซียนนะฮะ ดูเพื่อนเราตายไปหนึ่งคนเลยครับเราเสียสมาชิกไปหนึ่งคนแล้วไม่นะ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้เราประมาทไม่ได้นะครับ แมวมันต้องเอาของปาใส่เรานะครับมันจะได้เปรียบกว่านะถ้าเป็นแมวนะครับ ก็แนะนำให้เล่นเป็นปลาของจะดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะแนะนำท่านผู้ชมได้หรือเปล่าทางนี้ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันนะเรื่องแมวเนี่ย เป็นเมนหนูนะครับบอกเลยเมนหนูหนูจะจัดเลยแหละ เอาเก็บได้สองชิ้นเองเหรอเราโอเคไม่เป็นไรครับ เอ้ยได้ชิ้นเดียวซะด้วยเพื่อนเราโดนตีตายอ่าตอนนี้ไหนๆบ่นอยากเจอแรงตึงได้เจอแรงตึงสมชื่อแล้วแหละ หมายถึงผมอะ <laughs> ได้เจอแต่แรงตึงสมชื่อแล้วแหละ แต่ถ้าเพื่อนเราโหดก็ไม่น่าจะตึงสักเท่าไหร่นะครับ วางก่อน เฮ้ยไม่วางละไม่วางละไม่วางละ ไปแล้วจ้าอาเหยียบไปหนึ่ง step ขว้างไปหนึ่ง step อ่าโดนไปอีกหนึ่ง step โอ้ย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 เจ็บไปทั้งหัวใจ ร้องเพลงอะไรวะเนี่ยกู ไปแล้วครับอืมยกมาหนึ่งชิ้นปาไปเลยปานี่ไปอีก เอาไปกินแบบอ้าวยังไม่เอาไปกินนี่ว่ะอืมเอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกินอ้าวแมวไปนู่นเลยอ้าวแมวยังอยู่นี่เหรอ เอาไปซะ เอาไปซะ อ้าว แมวตีไม่โดน What the <coughs> ทำไมแมวไม่ตีหนูอะ นี่ไงมาตีละมันตีละเพื่อนเพื่อนเราซื่อบื้ออย่าเพิ่งซื่อบื้อเพื่อน อย่าเพิ่งซื่อบื้อสิเพื่อน เราต้องจัดการมันก่อนนะเพื่อน ไม่งั้นมันจะจัดการเราเองนะนั่นไงเพื่อนเราโดนอุ้มไปนู่นละ เวรกรรม ชึบอืมนั่นแหละ เออนั่นแหละไป ช่วยมันสเต็ปชึบอืมวิ่งออกด่วนๆเลยนะครับเราต้องกะระยะเวลาการช่วยให้ถูกต้องนะไม่งั้นเราพลาดแล้ว ตายคาที่บอกเลยตายคาที่ ก๊อปออกมานี่แหละนี่แหละลำแสงเอเลี่ยน บอกเลยว่าลำแสงเอเลี่ยนโกงจัดๆอะ เยี่ยมมาก บอกเลย เยี่ยมยอดกระทอดเจียว ชึบชึบชึบปิดประตูเปิดออกดูแมวอยู่ข้างใน มันอยู่ตรงนั้นนี่ว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยปิดประตูนายจะเปิดประตูทำไมกันเนาะ ชึบอืมเอาเอาเราเราขว้างอะไรเนี่ยชึบ อุ้ย <laughs> เหยียบเกี่ยวของตัวเองอีก อ้าวแล้วเราอะไรวะเนี่ยอืม อะไรวะเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยชึบชึบนี่แน่ชึบเอาไปเอาไปกิน เราจะพูดอย่างคำอย่างสุภาพเอาไปกิน เอาไปกินซะ มันอยู่ไหนวะชึบอุ้ยกระตุกบอกเลยว่ากระตุก กระตุกเลยฮะ กระตุกเลย ไม่แน่เลยเรา แฟบสามลูกกว้างไปอือนั่นแหละสามลูกพลังสามโก้สามโก้นะโมคว้างไปอือนั่นแหละ สองโก้ก็ได้วะ สองโก้ก็ได้วะไปกันเลยชนะนะครับ กำลังดำเนินการแข่งขันทั่วไปชนะสองครั้งในห้าแมตช์จะเลื่อนขั้นได้ เลื่อนขั้นที่ไหนแล้วเลื่อนชั้นปะโท นี่ได้ถูกใจด้วยนะครับ อืมตอนนี้ผมได้สูงสุดด้วย สองพันสองร้อยยี่สิบแปด เอส เอส Plus นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบนะให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย